พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณเอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ็มอายุเท่าไหร่คะ
อ่าสามสิบสี่ค่ะ
วันนี้มีอะไรเอ่ย
อืม
วันนี้ที่จะปรึกษาพี่ๆทั้งสามอะค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือหนูเนี่ย เอ่อได้คบกับผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาอายุสามสิบเก้าเข้าสี่สิบ
ค่ะ
แล้วทีนี้เอ่อหนูคบกันเนี่ยก็เข้าปีที่สามแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า หนูยังไม่เคยไปเจอพ่อกับแม่เขาหรือเจอกับคนที่บ้านของเขา แล้วก็เขาไม่เคยเปิดตัวหนูเลยทั้งเอ่อที่บ้านโซเชียลแม้กระทั่งสังคมของเขากลุ่มเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเคยได้ไปเจอกันไหมคะหรือก็ไม่เคยพาหนูไปเจอคนเหล่านั้นเลยหรือไปแต่แค่ไม่บอกว่าเป็นอะไรกัน
เออไม่เคยพาไปค่ะแต่ว่าจะมีจะมีแค่กลุ่มเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งที่แบบหนูรู้จักกันมาก่อนก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะรู้กันแค่นั้น
แล้วเราเราเคยถามเขาก่อนหน้านี้ไหมว่าเฮ้ยทำไมหรือเขามีเหตุผลอะไรที่ต้องพยายามส่วนตัวขนาดนี้อ่ะไม่ใช่คำว่าซ่อนนะพี่ใช้คำว่าส่วนตัวแล้วกัน
อืม
อ่าอ่าอ่า
ก็เขา เขาให้เหตุผลที่ว่า คืออย่าง หนูเนี่ย หนึ่งคือหนูมีลูกแล้ว หนึ่งคน
อืมอืม
แล้วก็มีรอยสักที่ตัว
อืมฮึ
ค่ะ
แบบแบบใส่เสื้อผ้ายังไงก็เห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ่าโอเคครับ
ก็เขาก็เลยให้เหตุผลว่ามันมันอาจจะเป็นแบบ อ่าเหตุผลเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาว่าเปิดตัวหนูอะยากมาก
แล้วเขาเหมือนว่าด้วยงานหน้าที่การงานเขามันต้องการภาพลักษณ์หรืออะไรอย่างนี้เหรอคะ
อืม
ไม่ค่ะเขาก็เป็นพนักงานบริษัทออฟฟิศทั่วไปเนี่ยค่ะเหมือนกับหนูหนูก็เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป
อ่า
แต่คือคือเขาเคยเล่าให้ฟังว่าแบบเหมือนสเปคของเขาอะค่ะ
อืม
คือจะต้องเป็นแบบผู้หญิงที่แบบสูงขาวสวยหุ่นดีหน้าตาดี
อ่าแล้ว
แล้วมันต่างมันต่างจากจากหนูแบบสิ้นเชิงเลยซึ่งหนูแบบหนูหน้ามือหลังมืออะค่ะ หนูไม่เหมือนแบบ
อ่าแต่
ผู้หญิงในแบบอุดมคติเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็เป็นแฟนหนูแล้วนี่แล้วเขาจะทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรอ่ะ
คือหนูว่าหนูสงสัยว่าทำไมเขาถึงแบบไม่เปิดตัวหนูสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยจะอยากถามพี่ๆว่า หนูควรจะถามเขาไปตรงๆไหมหรือว่าหนูควรจะปล่อยให้มันเป็น แบบนี้ต่อไป
แล้วพี่พี่ถามหน่อยเขาไม่เปิดเนี่ยแล้วปิดไหมหมายถึงว่าถ้ามีคนถ้าไม่ใช่วงนั้นนะวงที่หนูว่ารู้จักกันมาก่อนหน้า
ค่ะ
ถ้ามีคนนอกวงนั้นน่ะมาถามว่าหนูกับเขาเป็นอะไรกันเนี่ยเขาพูดไหมว่านี่คือแฟนหรือก็ไม่ยอมรับ
เขาเขาไม่พูดแล้วก็ไม่ไม่พาไปเจออะค่ะ
ไม่
อืม
แต่เขาแต่เขา
ไม่ถึงไม่พูดถึงเลยอะเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะแต่เขาเขาไม่มีครอบครัวนะคะ
สสสมมตินะ สสมมติว่าเดินไปข้างนอกด้วยกันแล้วบังเอิญเดินมาเจอพี่อั๋นซึ่งสมมติเรารู้จักกันแล้วแล้วเขาแนะนำเราว่าอะไร
อืม
แนะนำว่าน้อง
อืม
อืม
อ่าซึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดสามปี
ใช่ใช่ค่ะ
อืมแล้วแล้วเราไม่เคยถามเขาก่อนอันนี้เลยเหรอว่าแบบทำไมไม่แนะนำอะไรเงี้ย
ด้วยด้วยความกลัวของหนูอะหนูอะกลัวว่า คือ มันอาจจะแบบจุดประเด็นที่มันทำให้แบบเฮ้ยเราทะเลาะกันหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยคือหนูอะคบกันมาคือไม่ไม่เคยไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืม
ใช่ซึ่งซึ่งหนูอะกลัว กลัวการที่จะแบบ ทะเลาะพอทะเลาะแล้วมันพอมันไม่เข้าใจกันอะแล้วมันกลัวว่ามันแบบ มันจะจูนติดติดยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องอื่นๆล่ะคะ ในฐานะคนเป็นแฟน
เรื่องเรื่องอื่นๆเขาเป็นแฟนที่ดีไหมเขาให้เกียรติเรา
อืม
เขา
ไหม
ดูแลอะไรอย่างนี้
ค่ะเขาเขาค่อนข้างดูแลดีซึ่งด้วยความที่พอเขาจะสี่สิบอะค่ะคือความที่เขาเป็นผู้ใหญ่อะเขาก็จะดูแล take care เราในในส่วนหนึ่งทั้งเรื่องอ่า การใช้ชีวิตประจำวัน อ่าไปรับไปส่งหรือว่าเรื่องอ่า จิปาถะอะไรเงี้ยค่ะของกินเขาก็จะหาให้กิน คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเคยเคยคุยกันถึงอนาคตร่วมกันไหมครับผม ไม่แต่อย่างเช่นว่าเราจะแต่งงานกันเมื่อเราจะมีลูกไหมเราจะจดทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรพวกเนี้ยมีไหม
ไม่มีค่ะเรื่องแต่งงานคือความคิดเห็นตรงกันคือหนึ่งก็คือไม่แต่ง ส่วนเรื่องลูกก็ยังไม่พร้อมที่ที่จะมีเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อืมหือแล้วเขารับลูกเราไหม
เขาเขาค่อนข้างเอ็นเอ็นดูค่ะ
ค่อนข้างแต่ว่าเราเราเราดูแลไหมคะเหมือนเหมือนดูแลเด็กอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะดูแลด้วยว่าด้วยวัยลูกของหนูอะอายุสิบสี่ก็ค่อนข้างโตละสิบสี่สิบห้า เขาก็เลยเหมือนแบบจะจะคลิกกันได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะเวลาแบบเจอกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
งั้นตอนนี้ปัญหาเดียวที่คุณเอ็มรู้สึกจะมีกับเขาคือการที่เขาไม่บอกคนอื่นว่าคุณเอ็มเป็นแฟนถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เขาห้ามเราเปิดตัวไหม ตัวเขาไม่เปิดแล้วถ้าเราเปิดอะเขาห้ามไหมครับ
ไม่ห้ามค่ะแต่สิ่งที่หนูคิดคือ ในเมื่อเขาไม่เปิดตัวหนูหนูก็เลย ไม่เปิด
อืมฮึ
คือตอนนี้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนรอบข้างคุณเอ็มรู้ขนาดไหนรู้เยอะไหมเพื่อนเพื่อนที่บ้านครอบครัวรู้ไหมว่าเป็นแฟนกับเขาอยู่
ที่บ้านครอบครัวรู้ค่ะแต่ว่า
ครอบครอบครัวของน้องเอ็มรู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าอะไรคะ
แต่ว่าจะมีเพื่อนเพื่อนบางกลุ่มอะค่ะที่ไม่รู้แต่จะมีแต่พวกที่แบบสนิทคุยกันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะจะรู้
พี่ขอย้อนถามได้ไหมเขามาจีบเราก่อนปะ
อ่าใช่ค่ะ
แต่เขาไม่ชอบ
อืม
คนแบบเอ็มตั้งแต่แรก ถูกไหม
ไม่สเปคไม่
น้องเอ็ม
เออเขาไม่เซ
ไม่ไม่เราไม่แค่เอ็มไม่ใช่สเปคเขา
หนูไม่ใช่เออหนูไม่ใช่คนที่จะเป็นสเปคเขาตั้งแต่แรกถูกไหม
ใช่ใช่
เขาชัดเจนแบบนี้เลยป้าตั้งแต่แรกว่าเออไม่ได้ไม่ชอบคนแบบนี้หรอกแต่จะจีบอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่ผู้หญิงทรงที่เขาชอบเลย
ไม่ได้ใส่เสื้อคลุมปิด
ใช่
อืม
ตัวจนเขาเข้าใจผิดจนมาจีบ
แล้วก็เลือกจีบเราในในสิ่งที่เขามาพูดว่าเราไม่ใช่สเปคเขาเนี่ยนะคะ
เลิกจะจีบเลย ไม่ใช่อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเอ็มรู้สึกยังไงอะตอนที่รู้ว่าเราไม่ใช่สเปคเธอแต่เธอชอบเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้อย่างนี้ป่ะหมายถึงว่าเราช่างแตกต่างจนเธอสะดุดตาอย่างนี้ป่ะ
อืมตอนแรกที่หนูรู้สึกหนูค่อนข้างตกใจกับมีคำถามว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ไทป์หรือสเปคเขาที่เขาชอบอะ แล้วเขามาจีบเราอะเออมันก็ดูแปลกดีนะ มันดูมันดูตกใจดีนะมันดูแบบเฮ้ยมันจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือจริงๆมันก็มีแหละเนาะหนูก็เคยเห็นว่าคนที่ไม่ได้ชอบคนแบบนี้แต่อยู่มาชอบอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็จะไม่มาพูดว่า
นี่ไม่ใช่สเปคอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเออเออ
ใช่หรือว่านี่ก็จะไม่พูดว่าเพราะเธอเป็นแบบนี้ไงฉันถึงไม่เอาเธอไปเปิดตัวกับคนอื่นไง
น้อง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 เอ็มพี่อ่านถามตรงๆเลยว่าแล้วณวันนี้ตัวเราอยู่ด้วยกันเรามีภาวะพึ่งพิงเขาสูงไหม
ค่ะ พึ่งพิงไหมก็ ก็มีค่ะ
อืม คือเขา
ดูแล
ดูแลเรื่องเงินทองเรา
ใช่ เรื่องเงินทองถามว่าดูแลเยอะไหมไม่ไม่ได้เยอะค่ะส่วนมากเขาจะ support พวกแบบสิ่งของของกินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเขาจะไม่ไม่ได้ให้แบบเงินหนูมาแบบเป็นรายเดือนหรือว่าให้ทีละสี่พันห้าพันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่
งั้นน้องเอ็มวันนี้น้องเอ็มจะถามพวกพี่ว่าอะไรคะ
หนูจะถามว่าหนูควรที่จะแบบถามเขาตรงๆหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ตลอดไป
แค่นี้นะข้อเดียวนะ
ใช่ค่ะถามแค่ข้อเดียว
<coughs> อ่ะ โอเคค่ะถามใครก่อนคะ
อืม
ขอพี่อ้อมก่อนค่ะ
อุ้ย
นั่นไงหนูบอกแล้ว
ฉันไม่รู้สิฉันตกใจเดี๋ยวก่อนเอ็มขาเดี๋ยวนะเอ็มถามคำถามว่าเอ็มควรจะถามเขาตรงๆหรือปล่อยไปอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ตลอดไปด้วยนะเอ็มบอก
ใช่ค่ะ
ไปทางเอ็มหวังอะไรก่อนจากคำถามที่เอ็มอยากได้ยิน เอ็มถามเขาเอ็มต้องการอะไรจากเขามากกว่า
ใช่
เอ็มมีคำตอบในใจอะไร
หนูต้อง หนูต้องการคำตอบจากเขาว่า มันมีเหตุผล อะไรที่มันนอกเหนือจาก จากเหตุผลที่เขาให้หนูมาไหม
ไอ้เรื่องรอยสักเลยทำให้บอกไม่ได้ครอบครัวก็หัวโบราณเขาเลยบอกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
และคำตอบไหนที่จะทำให้เอ็มอยู่หรือเอ็มไป
คำตอบที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเปิดตัวหนูเพราะเขาอายหรือว่าไม่อยากให้ใครรู้ที่ มีหนูอยู่ ในชีวิตเขา
อืม
ถ้าอันเนี้ยหนูจะอยู่หรือไป
หนูคิดว่าหนูจริงๆอะหนูก็รัก ถามว่าความรักอะมันมีไหมมีค่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะหนูก็น่าจะต้องไปค่ะเพราะว่าคือหนูก็อยากมีตัวตนอยู่ในชีวิตของใครสักคนนึง ซึ่งที่แบบเฮ้ยเขามีเราได้โดยแบบเฮ้ยเขาไม่ต้องมานั่งแบบเขินอายหรือว่า ปกปิดหรือว่าไม่บอกใครคือแบบ ดีใจหรือว่าแบบชอบที่จะเดินกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เห็นใจเอ็มนะเพราะว่าในสิ่งที่พี่อ้อมถามกลับไปแล้วน้องเอ็มบอกว่าเฮ้ยถ้าเขาตอบว่าเขาอายในการที่มีเอ็มเอ็มคิดว่าเอ็มน่าจะไปเพราะเอ็มอยากมีตัวตนแต่ในขณะที่เอ็มถามพวกพี่เอ็มถามว่าเราควรจะถามเขาตรงๆไหมหรือปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมอันเนี้ยมันมันมันย้อนอยู่กับสิ่งที่เอ็มตั้งใจจะถามอยู่ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าถามตรงแล้วรับได้ใช่ไหมถ้าเขาตอบตรง
หนูรับได้ค่ะ
ถ้าถามตรงตอบตรงรับได้อ้อมว่า อืมแต่อ้อมกลัวอย่างเดียวกลัวเขาตอบไม่ตรงเพราะเขารู้เราอยากได้ยินอะไรแล้วหลอกไปเรื่อยๆอ่ะ เก็ตปะ
อืมเอ๊ะค่ะ
คือไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่า มันแปลกที่สามปีใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
สามปีไม่บอกใคร ก็คือถ้าเป็นอ้อมอ่ะอ้อมอยากให้ถามเป็นอ้อมอ้อมอยากให้ถามนะน้องเอ็มแต่เวลาถามอ่ะก่อนถามอ่ะมันเริ่มถึงถามว่าเอ็มปักธงอะไรไว้กับคำตอบ เอ็มปักธงอะไรไว้กับคำตอบ ถ้าเอ็มปักธงเอาไว้ว่าเฮ้ยเอ็มรักตัวเองพอถ้าเขาไม่ภูมิใจในตัวเราและเอ็มไปพี่ว่าถามเถอะ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเดินไปไหวไหมอ่ะ ก็ประคองตัวเองไปก่อนสำหรับอ้อมนะ ถ้ายังไม่พร้อม
พี่อ้อมประมาณนี้เนาะ
อ้อมประมาณนี้อ้อมแบบถ้าปักธงอ่ะ
ค่ะ
จริงๆถ้าเรามีคำตอบเวลาเราจะถามอะไรใครก็แล้วแต่
ค่ะ
เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมรับแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องถามรอเราพร้อมคือพร้อมที่จะยืนได้ถ้าล้มอ่ะก็ถามเลย
อ่ะโอเคคนต่อไปค่ะน้องเอ็ม
อ่าไหนก็ได้เลยค่ะ
เฮ้ยเลือกมา
เอามาเลยอ่ะเลือกให้พี่เติ้ลปะ
เออ อ่ะโอเค
ค่ะอืมโอเคได้ค่ะ
เออ ถามหรือจะนิ่งเฉยแบบนี้ เอาเป็นพี่แล้วกันนะเป็นพี่พี่จะถาม
อืม
เพราะพี่รู้สึกว่าคำตอบที่เขาให้มาตอนเนี้ย ที่บอกว่าไม่เปิดตัวเพราะว่าเอ็มมีรอยสักไม่เปิดตัวเพราะเอ็มมีลูก อันเนี้ยเป็นคำตอบที่พี่ไม่ซื้อถ้าพี่เป็นเอ็มอะ เพราะพี่รู้สึกว่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย คือมึงเลือกกูนะ มึงจะเข้ามาทำไมถ้ามึงไม่เอาสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่แรก แล้วยิ่งมันเป็นประเด็นที่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบอีกอะเอ็มเข้าใจไหม
ค่ะ
มันยิ่งแบบเออพี่ยิ่งอะไรอะแล้วคือยังไงที่พี่ไปถามเอ็มว่าตอนแรกนี่ใครจีบใครเหรอหรืออะไรยังไง มันคือสิ่งที่เขาเข้ามาหาเราเพราะสิ่งเหล่านี้อะมันไม่ใช่ว่าเพราะเธอชอบฉันที่ฉันเป็นแบบนี้เหรอ อันนี้ในมุมพี่อันแรกนะ พี่รู้สึกว่าเหตุผลเนี้ยพี่ไม่ไม่ ไม่เป็นเหตุผลที่พี่ไม่ซื้ออ่ะ ไม่โอเคกับมัน พี่ว่ามันต้องมีมีเหตุผลที่ดีกว่านี้ ถ้าพี่ถึงจะเลือกให้พี่จะนิ่งเฉยไม่ถามอะนะ เออ
อืม
อันที่สอง และพี่เลือกจะถามเพราะพี่รู้สึกว่าการที่เอ็มบอกว่าหนูไม่อยากถามเขาเพราะหนูกลัวว่าความรักที่มันดีๆกันอยู่พอถามมันจะกลายเป็นประเด็นพอเป็นประเด็นเดี๋ยวมันจะสุ่มเสี่ยงกับการแบบทะเลาะกันเลิกกันพี่ก็จะถามเอ็มว่าแล้วมันยังไง ทำไมคนรักกันมันถึงจะถามอะไรประเด็นกันที่ มันจะเกิดให้การทะเลาะกันและเพื่อความเข้าใจกันมันจะทำไม่ได้หรอมันกลายเป็นว่าเราจะรักกันดีๆแต่เมื่อเราต้องไม่มีเรื่องอะไรที่มองเห็นไม่ตรงกันเลยเหรอ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดมันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบไม่พอใจหรือคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเราไม่มีสิทธิ์ไปบอกเขาหรอพี่รู้สึกว่าเอ็มจะมีความรักแบบเนี้ยมันไม่น่าจะดีนะ การที่เขารู้รู้ว่าความรู้สึกเราเป็นยังไง ว่าเราอยากให้เขาเปิดตัวเราเพราะอะไร และถ้าวันนั้นเขาทำได้ไม่ได้ มันมันต้องคุยกันด้วยหลักการและเหตุผลได้อะเอ็มต้องไม่ใช่แบบว่ากลัวว่าเออเดี๋ยวมันทะเลาะกันแล้วมันทะเลาะกันมันจะเป็นเรื่องอะไรเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าสิ่งนี้คือ สิ่งที่มันมีเหตุผลพอที่เอ็มจะถามเขาได้ไม่ใช่เรื่องงี่เง่าอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่ไปโพสต์รูปเอ็มใน Facebook ไอ จี แล้วบอกว่านี่แฟนฉันอย่างเงี้ยแต่นี่คือการที่มึงจะให้คนรอบข้างรู้ว่ามีเราเป็นคนรักอยู่อ่ะ เออพี่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ที่ควรทำและควรคุยกัน
อืม
อันนี้ถามได้ไหมอะ
ได้ค่ะว่า
ว่าการที่เอ็มรู้สึกว่าการทะเลาะมันเป็นปัญหา
ค่ะ
มันมันเป็นอุดมคติของเราเองหรือเปล่าว่าคู่รักที่ดีต้องไม่ทะเลาะอะ เลยไม่กล้าถาม
อืมมันมันก็อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งค่ะพี่อ้อม
อืม
ซึ่งพี่ว่าเออมันมันมันอาจจะเอ็มอาจจะลองคิดอีกแบบดีกว่าว่าพัดถ้าเพื่อคุยกันแล้วเข้าใจกัน
อืม
มันแล้วเอ็มก็ไม่ต้องไม่สบายใจขนาดนี้เนี่ยเอ็มไม่สบายใจเห็นไหมเขาไม่เปิดตัวแล้วทุกวันนี้แล้วก็แล้วถ้าเอ็มบอกว่าแล้วหนูจะนิ่งอย่างนี้ไปตลอดทั้งชีวิตแล้วอย่างนี้เอ็มจะมีความสุขได้ยังไง <laughs> เราเป็นอะไรของเขาเหรอตอนนั้นน่ะไปหาพ่อแม่เขาไม่ได้เพื่อนเขาก็ไม่รู้พี่ว่าโอ้ยมัน เราเรามีคุณค่ามากกว่านั้นอย่างที่พี่อ้อมบอก
จริงๆพี่ว่าเกือบทุกคนนะสามคนเนี่ยทั้งพี่อั๋นพี่อ้อมพี่เติ้ลพี่พวกเรามองหน้ากันเราตอบให้แทนได้หมดเลยนะจริงๆตอบตอบแทนกันได้หมดนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังด้วยนะครับส่วนใหญ่พี่อั๋นคิดว่า
อันนี้
ทุกความสัมพันธ์เลยไม่ต้องแฟนก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นคนรักแบบเป็นแฟนกันก็ได้ เราควรคุยกันได้เพราะว่าการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม มีสุขภาพของมันที่ดีคือ healthy relationship
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราอยู่ในความรักที่เรารู้สึกว่ามันดี แต่ปรากฏว่าเราไม่กล้าพูดในสิ่งที่เรารู้สึกพี่ไม่คิดว่าความรักนั้นดีหรือความสัมพันธ์นั้นดีนะ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยอยากพูดเรื่องนี้เราไม่กล้าพูด เราเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าความสัมพันธ์ที่สุขภาพมันดีหรอ พี่ว่ามันไม่ใช่แหละ แล้วก็ในทุกๆความรักอ่ะพูดว่าความรักเลยก็แล้วกันเขาเลือกเราเราก็เลือกเขานะ เขาเลือกเราเราก็มีสิทธิ์ไม่เลือกเขา เราเลือกเขาเขาก็มีสิทธิ์ไม่เลือกเราเพราะฉะนั้นอย่าลืมสิทธิ์นี้ของตัวเราเองไป แล้วตัวเล็กเกินเหตุในความสัมพันธ์ว่า กลัวว่าอยู่ดีๆเขาจะเปลี่ยนใจไม่เลือกเราแล้ว เพียงว่า เราต้องเห็นค่าของตัวเราเองมากกว่านี้ คือความปัญหาทั้งหมดตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราเรากำลัง เราลืมรักตัวเองหรือเปล่า อืมเพียง
อืม
แค่แค่นั้นเองนะครับ ในทั้งปวงเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีนะฮะจากสิ่งที่เขาทำจริงๆมีบางข้อความบอกว่าเรื่องเหมือนของพี่อั๋นด้วยซ้ำพี่ก็เคยอยู่ในภาวะไร้ตัวตน แต่ภาวะไร้ตัวตนของพี่เนี่ย เขากับเพื่อนๆเขา
ครอบครัว
กับเขาเขากันพี่ออกจากครอบครัวเขาอย่างเดียว
อ่าค่ะ
เท่านั้น อืมเท่านั้นแต่อย่างอื่นเขาเต็มที่กับเพื่อนฝูงเพื่อนพี่ครอบครัวพี่ เพื่อนเขาอย่างเงี้ยเขาเต็มที่ทุกอย่าง พี่พี่เมื่อสักครู่ถึงถามว่าเรารู้สึกว่าเขารักเราอะ ซึ่งก็คำตอบคือเรายังรู้สึกว่าเขารักเราพี่ยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังพอเป็นไปได้วะถ้างั้นถ้าเรายังรู้สึกว่าเขารักเราพี่ว่างั้นลองถามถามแบบไม่ได้จะชวนหาเรื่องแต่ถามแบบเรารู้สึกอยากเข้าใจเพราะรู้สึกว่ามันเดินทางมาจนถึงตรงนี้แล้วอะทำไมเหรอเราเราถึง คือ รักกันไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ทุกอนูของพื้นที่โลกก็ได้แต่ก็ไม่ควรซ่อนฉันไว้จนไร้ตัวตนน่ะแค่ปกติเองไม่ต้องเดินไปแล้วแขวนแบบใส่เสื้อคู่เข้าใจไหมหรือแบบเป็นหัวใจคนละครึ่งดวงมายืนถ่ายรูปคู่กันแล้วมาอะไรมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไงแต่ว่า
แต่
ไม่ต้องซ่อนดิ ถ้าถามก็ตอบแต่ไม่ต้องไม่ต้องอุตส่าห์เดินไปบอกก็ได้ว่าแกแกแกมากินข้าวกันฉันอยากให้แกได้เจอแฟนฉันไม่ต้องแต่ถ้าบังเอิญเดินมาเจอต้องน่าจะพูดได้
อืม แต่ฉันชอบน้องเอ็มอยู่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
น้องเอ็มไม่มีความสงสัยเลยว่าเขามีใครหรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
อืม
นี่
อืมเห็นไหมเนี่ย
อ่ะดี หรือตอนถามว่ารักไหมเอ็มตอบว่ารัก
มั่นคงและมั่นใจ
ว่ารัก
ว่าว่าว่าเขารักเราด้วยนะ
เนี่ย อืม
ซึ่งอ่านว่าสองสองตรงนี้อ่านถึงบอกว่าเราก็ไม่แฟร์นะถ้าจะมองว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อืมเขา
ก็คุยกันได้แหละแต่เราต้องคุยก่อนน่ะ
ต้องปรับทัศนคติตัวเราเองด้วยให้เชื่อว่าการคุยและมีปัญหาไม่ได้เท่ากับมีปัญหานะคะ
อืม
อืม
การมีปัญหาระหว่างการความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารความเข้าใจแต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาถ้าปัญหานั้นพูดคุยกันได้
ใช่ด้วยเหตุผลน่ะไม่ใช่ใช้อารมณ์คุยกัน
มันอาจจะเข้าใจกันได้ดีขึ้นก็ได้มันจะได้ไม่ค้างคาเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้เราจะได้รู้อ่ะ
คืออ่ะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ you can have an argument
อืม
ค่ะ
without fighting
อ่าค่ะ
ถูก
เข้าใจป่ะซึ่ง ทั้งสองอันบางทีภาษาไทยแปลว่าทะเลาะ มันแปลว่าทะเลาะเหมือนกันแต่จริงๆไม่นะ argument คือมี argument
มีการสามารถ
เมื่อฉันไม่เข้าใจฉันถาม
มีการ
ถามได้
เธอตอบฉันอธิบายฉันอธิบายเสร็จเธอก็ยังคิดว่าคำอธิบายฉันไม่ดีพอฉันจึงถามต่อไปอ่ะแต่เราไม่ได้ทะเลาะกันเพื่อชนะหรือแพ้
ต่อเพื่อให้อ่าน อันนี้เป็นการคุยให้เข้าใจอ่ะน้องเอ็ม
อืม
ไม่ใช่คุยเพื่อ
เนาะมันต้องปรับทัศนคติในกรอบของคำนี้ด้วยแล้วมันอาจจะช่วยทำให้การสื่อสารระหว่างเอ็มกับเขามีโอกาสได้มากได้คุยกันมากขึ้น
อืม
อย่าไปเกาะติดว่าคู่ฉันช่างสมบูรณ์แบบไม่เคยทะเลาะกันเลยเว้ยคบกันมาสามปีฉันไม่เคยทะเลาะกันแต่ฉันพูดอะไรกับเขาไม่ได้เลย
อืม
มันก็ไม่ใช่นะ
มันมันไม่ใช่
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ